ติดตะกร้าฉ่ำดันยอดให้ปังเพื่อเป็น top creator ตัวท็อปกับงาน Creator Selection Thailand ครั้งที่ แปด ครั้งนี้แขกรับเชิญทั้งดาราอินฟลูเอนเซอร์ทั้งไทยและต่างประเทศ ในงานพบกับ Special Guest จาก TikTok Shop Strategy Partnership Manager ที่มาให้ความรู้ในหัวข้อติดตะกร้าฉ่ำดันยอดให้ปังเพื่อเป็น TikTok Shop Creator ตัวท็อปบอกเลยว่าได้ความรู้กลับบ้านกันไปจุกๆ ยังไม่พอ Top Creator มาแชร์เทคนิคลับในการสร้างยอดขายมากกว่า สามสิบ ล้านบาทในระยะเวลาไม่กี่เดือน พิเศษสุดๆ พบกับอินฟลูเอนเซอร์และนักแสดงจาก Netflix จากค่ายระดับโลกนาสกาประเทศเกาหลี ที่มา up level ความสุขด้วยการโชว์เต้น challenge หมาล่าทางหูลู่ที่กำลังฮอตที่สุดในประเทศเกาหลีให้ชาว creator ได้ชมกัน และทีมผู้บริหารประกาศร่วมมือกันพร้อมจะสร้างโอกาสและกิจกรรมต่างๆ ผ่านอินฟลูเอนเซอร์เกาหลี และสนับสนุนให้อินฟลูเอนเซอร์ของไทยสามารถเข้าสู่ตลาดเกาหลีได้ และที่สำคัญงานนี้ให้เจ้าของแบรนด์ได้pitching กับ creator นักไลฟ์ทำคลิปปักตะกร้ารับค่าคอมและสินค้าตัวอย่างฟรีกลับบ้านกันอย่างเต็มไม้เต็มมือ ขอขอบคุณแขกรับเชิญสุดพิเศษคุณทับทิมอัญรินทร์และขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน creator ทุกคน แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งใน Creator Selection Thailand ครั้งที่ เก้า แล้วพบกันค่ะ
ช็อปจินิก เอ็ม ซี เอ็น